วิจัยและนวัตกรรมคือหัวใจสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม หรือ TRIUP Act กฎหมายที่สนับสนุนให้ผู้รับทุนหรือนักวิจัย สามารถเป็นเจ้าของผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่ได้รับทุนจากหน่วยงานของรัฐ สามารถนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์และสาธารณประโยชน์ในวงกว้าง ในปีนี้นอกจากขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์ผ่านพรบ TRIUP Act แล้ว สกสว ได้เชิญชวนหน่วยงานต่างๆ มาร่วมกันตั้งเป้าหมายการทำงาน เพื่อสร้างผลกระทบขนาดใหญ่จากงานวิจัยและนวัตกรรม ภายใต้แนวคิด Journey to Impact สำหรับการตั้งเป้าหมายในแต่ละปี ดังนี้ ปีที่หนึ่ง จัดลำดับความสำคัญ เลือกประเด็นที่จะเป็นตัวอย่างในการขับเคลื่อน และตั้งเป้าหมายร่วมกันระหว่างหน่วยงาน ปีที่สอง เชื่อมโยงการทำงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ ปีที่สาม นำเสนอความก้าวหน้าของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ปีที่สี่ ปรับปรุงระบบการทำงานเพื่อยกระดับการสร้างผลกระทบ ปีที่ห้า ประกาศความสำเร็จที่เป็นผลงานร่วมกันของทุกหน่วยงาน โดยในปีนี้จะนำร่องในสามประเด็นหลักได้แก่ การแพทย์สุขภาพ เกษตรอาหารมูลค่าสูง และการปลดปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ Net Zero Emission ซึ่งได้รับความร่วมมือมากกว่า หกสิบ หน่วยงาน ที่จะช่วยปลดล็อกเพื่อไปสู่การเป็นเศรษฐกิจฐานนวัตกรรม และเร่งรัดการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ด้วยงานวิจัยและนวัตกรรม
สกสวนะคะสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เรามีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญถ้าพูดสั้นๆก็คือเป็น System Integrator เป็นผู้เชื่อมโยงและบูรณาการ งานของด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศ มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนและก็ขับเคลื่อนระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เราทำงานที่สำคัญตั้งแต่การจัดทำแผนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือแผนด้านววน จากนั้นก็ใช้แผนเป็นตัวกำหนดทิศทางว่าประเทศใน ห้า ปีข้างหน้าจะเคลื่อนงานววนนะคะจะเคลื่อนงานวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมไปในทิศทางไหนเราก็จะสรรงบประมาณลงไปให้กับหนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วยงานด้วยเหตุนี้เองการขับเคลื่อนระบบวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเราต้องการให้เป็นวันววน หมายถึงว่าผนึกกำลังรวมกำลังกันเพื่อให้ มีงานวิจัยและนวัตกรรมที่ดีที่ถูกใช้ได้ และเป็นตัวจักรกลสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศในภาพอนาคต สกสวเองก็เป็นหน่วยงานที่เราเชื่อมั่นว่าเราจะต้องทำภารกิจสำคัญนี้ให้กับประเทศ
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ภายใต้นโยบาย วัน เอฟ ที ไอ เราให้น้ำหนักแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะใช้นวัตกรรมในการที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรม เพื่อนำอุตสาหกรรมของประเทศไทย จากที่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ไปสู่ สี่จุดศูนย์ ให้ได้ เราต้องปรับโครงสร้างการผลิตและอุตสาหกรรมและภาคบริการทั้งหมดของประเทศ ไปสู่ยุคที่เรียกว่าทำน้อยได้มาก ผมคิดว่างานวิจัยซึ่งมีอยู่มากมายเลยครับ สามารถที่จะนำกลับมาสร้างความเข้มแข็งและเกิดประโยชน์ได้ในเชิงเศรษฐกิจอย่างมากให้กับประเทศ
สภาหอการค้าและหอการค้าไทยนะคะ มีคณะกรรมการจำนวนมากนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานวิจัยและนวัตกรรม ทางหน่วยงานของเราสภาหอการค้าไทยมีเจตนารมณ์ที่ค่อนข้างจะแน่วแน่มากนะคะ ว่าเราต้องการที่จะร่วมงานกับภาครัฐในส่วนของงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อที่จะนำพาเศรษฐกิจของประเทศนะคะ แล้วก็ธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายเดียวกันคือ Journey to Impact ค่ะ
สอวช ได้ตั้งเป้าหมายในระยะ ห้า ปีข้างหน้า เราอยากเห็นประเทศไทยเนี่ยมีผู้ประกอบการที่มีนวัตกรรมเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อน เราเรียกผู้ประกอบการกลุ่มนี้ว่า ไอ ดี อี ย่อมาจาก Innovation Driven Enterprise ที่สอวช เราทำหน้าที่ในการจัดหรือพัฒนาเขาเรียก Ecosystem หรือระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเติบโตของผู้ประกอบการที่ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยเป็นปัจจัยขับเคลื่อนนะครับ
ในส่วนของหน่วยบริหารทุนวิจัยในปัจจุบัน สามารถที่จะออกแบบรูปแบบกลไกการทำงานที่ตอบโจทย์ประเทศในการพัฒนาประสิทธิภาพ แก้ไขปัญหา และในส่วนของการทำงานเพื่อพัฒนาประเทศด้วยวิจัยและนวัตกรรม ในปัจจุบันกลไกของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช ให้ความสำคัญกับการสร้างโอกาส การมีกลุ่มเป้าหมาย การมีพันธมิตรเครือข่ายในการทำงานร่วม เพื่อให้เม็ดเงินลงทุนด้านวิจัยนวัตกรรมของประเทศคุ้มประโยชน์มากที่สุด
ในส่วนของสำนักงานนวัตกรรมหรือ เอ็น เอ นะครับเรามีความเข้าใจในแง่ของการพัฒนาตัวธุรกิจนวัตกรรมโดย เอ็น เอ ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมนะครับหรือตัว ฟาซี่ เพื่อให้เกิดการทำงานระหว่างตัวของผลงานวิจัยและตัวส่วนของผู้ประกอบการ ซึ่งตรงส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญช่วยสนับสนุนช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ดำเนินการในแง่ของการประคับประคองให้ผู้ประกอบการสามารถดึงองค์ความรู้หรืองานวิจัยต่างๆเข้าสู่กระบวนการพัฒนาในเชิงพาณิชย์และผลิตเป็นสินค้านวัตกรรมต่อไปครับ
สวกเนี่ยเขาพยายามที่จะให้ความร่วมมือเพื่อจะสร้างวันววนให้เกิดขึ้นเป็นจริงให้ได้นะครับ โดย เราดูแลภาคของการเกษตร เราก็จะส่งต่อ ความเชื่อมโยง ผลงานวิจัย รวมถึงนักวิจัยต่างๆเนี่ยไปยัง พี เอ็ม ยู อื่นๆ เจตนารมณ์ของเราเนี่ยประเทศไทยต้องเป็นหนึ่งเดียว เพื่อทำให้ Journey to Impact เนี่ย เห็นภาพที่ชัดเจนและก็ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยสวทสเราจะมุ่งเน้นการนำนวัตกรรมไปสู่การปฏิบัติในเชิงการให้บริการ อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยวิทยาการทางความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์ใหม่ๆเนี่ย เพื่อตอบสนองต่อแนวทางของประเทศเนี่ยสวทสได้จัดให้มีหน่วย อาร์ ยู นะครับ Research Utility Unit ขึ้นมา เพื่อจะนำเอาสิ่งที่ได้จากการค้นคว้าวิจัยมาต่อยอดไปสู่การผลิตจริง ไปสู่การปฏิบัติจริงในเชิงเศรษฐกิจ
เรามีกลไกที่จะช่วยสนับสนุน ผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ในการที่จะนำงานวิจัยออกไปใช้ประโยชน์ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะให้ทุนสนับสนุนในในรายอุตสาหกรรม ก็คือเราจะให้ทุนทางด้านเทคโนโลยี development ส่วนอีกกลไกหนึ่งเป็นกลไกทางด้านที่เรียกว่า enabler เราจะมีการพัฒนาผู้ประกอบการ โดยเฉพาะที่เป็น innovation driven enterprise ให้สามารถที่จะ นำผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเนี่ยออกสู่ตลาดในต่างประเทศ นอกจากนี้เราก็ยังให้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งได้แก่การ ทำ Pilot Plant หรือห้องปฏิบัติการเพื่อการทดสอบรับรอง แล้วก็การทดลองการผลิต ซึ่งภาคเอกชนสามารถไปขอ รับบริการได้จากตามแหล่งต่างๆที่เราให้ทุน
บพคเรามีกลไกหลักในแง่ของการทำงานร่วมกันกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เราคิดว่าการที่จะสามารถต่อยอดประยุกต์ใช้ผลงานวิจัยได้ ก็คือการที่จะต้องทำงานร่วมกัน เราก็มีรูปแบบของการทำงานตั้งแต่เรื่องของการสร้างและพัฒนากำลังคน สร้างนวัตกรรม สร้างเทคโนโลยีเพื่อการต่อยอดและการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้จริง
หน่วยบบทเป็นหน่วยแห่งการเสริมพลัง และสร้างกลไกความร่วมมือเพื่อการพัฒนาพื้นที่นะครับ เรามีกระบวนการมีส่วนร่วม และกระบวนการจัดการความสัมพันธ์ใหม่ กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่สำคัญ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ และภาคประชาสังคม เรามีกลไกที่เข้าไปยกระดับเศรษฐกิจฐานรากเรียกว่า local business หรือผู้ประกอบการชุมชน เราร่วมมือกับหลายภาคส่วน เพื่อผลักดันให้เกิดสถาบันความรู้เพื่อการพัฒนาผู้ประกอบการชุมชน ในสถาบันทัชภูมินะครับ แล้วจะกลายเป็นเครื่องมือและกลไกตัวหนึ่งนะครับ ในการส่งเสริมและเสริมพลังอำนาจให้เกิดผู้ประกอบการชุมชนที่ยั่งยืนได้อย่างเป็นรูปธรรม
ทีเซลนะคะ เป็นหน่วยงานที่ดูแลทางด้านของ Life Science Industry ของประเทศไทย การทำงาน ร่วมกันในเชิง collaboration ที่เรียกว่า co-collaboration หรือ co-creative collaboration นี้ มันจะทำให้การทำงานเนี่ยนะคะ หนึ่ง ได้ opportunity ใหม่ๆ สอง speed of time สาม reduce time ในทุกๆด้าน สี่ ทำให้เกิด impact สุดท้าย
ทุกงานวิจัย ทางด้านวัคซีนที่สถาบันวัคซีนแห่งชาติดำเนินการอยู่ภายใต้งานทางด้านววน เราจะมุ่งเน้นในเรื่องของที่เราเรียกว่า product development หรือว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้ตัววัคซีน เส้นทางที่จะเดินไปด้วยกันนะครับ ก็จำเป็นจะต้องมีการสนับสนุน แล้วก็มีตัว แผนยุทธศาสตร์ หรือว่ามีทิศทางทางด้านยุทธศาสตร์ที่เราเรียกว่า strategic direction ที่ชัดเจน ให้มันสอดคล้องกับแผน วิจัยวิทยาศาสตร์นวัตกรรมของประเทศนะครับ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นะครับ เราเพิ่มบทบาทที่สำคัญคือบทบาทเรื่องของการให้การสนับสนุนผู้ประกอบการ ในฐานะที่เราเป็น supporter นอกเหนือจากบทบาทในเรื่องของการบังคับใช้ตามกฎหมายหรือ regulator นะครับ เราสร้างระบบการให้คำปรึกษาการขออนุญาตสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ โดยเฉพาะ ผู้ประกอบการที่นำผลงานวิจัยหรือนวัตกรรมมาประกอบการขออนุญาต เราจะให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดเพื่อที่ผู้ประกอบการสามารถขออนุญาตได้อย่างถูกต้อง
สมาคมธนาคารไทยได้กำหนดแนวทางการดำเนินงาน โดยกำหนดแผนยุทธศาสตร์ของสมาคม โดยปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์และบริบทของสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้น เพื่อรับมือความท้าทายและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้บริการสร้างความเติบโตอย่างยั่งยืน เสริมสร้างความเชื่อมั่นของระบบการเงิน และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคน พร้อมยกระดับความสามารถการแข่งขันของประเทศ
สำนักงานกลตนะครับในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลพัฒนาตลาดทุนนะครับเรามุ่งเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการเปิดช่องทางในเรื่องการระดมทุนของผู้ประกอบการในภาคธุรกิจ เราพยายามสนับสนุนนะครับให้มีผลงานวิจัยนวัตกรรมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มุ่งเน้นในเรื่องเกี่ยวกับ อี เอส จี ขึ้นมาใหม่ๆ ในฐานะคนที่กำกับดูแลพัฒนาตลาดทุนนะครับก็ยินดีแล้วก็พร้อมจะให้ความร่วมมือแล้วก็ประสานความร่วมมือมายังกลตได้ครับ
งานวิจัยและนวัตกรรมเป็นต้นทางของการประกอบการค้าและธุรกิจนะครับ คือสินค้าและบริการที่จะสามารถแข่งขันได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยสินค้านั้นต้องมีจุดต่าง สสวสนับสนุนเรื่องของการวิจัยทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำกับผู้ประกอบการอยู่ตลอดเวลานะครับ วันนี้เรามีมาตรการที่จ่ายเงินอุดหนุนให้กับผู้ประกอบการในเรื่องของการทำมาตรฐานและงานวิจัยอย่างง่ายนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงการส่งออกสินค้าไปสู่ตลาดต่างประเทศด้วยนะครับ ก็มีการสนับสนุนทั้งวงเงินงบประมาณในการช่วยจ่ายหรือที่เราเรียกว่า co-payment อันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งที่เราสนับสนุน เอส เอ็ม อี อย่างต่อเนื่องนะครับ
กระทรวงพาณิชย์ทำหน้าที่เกี่ยวเรื่องด้านการตลาดทั้งภายในและต่างประเทศ เพราะฉะนั้นการ การผลิตสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยธุรกิจบริการของเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้ งานวิจัยและนวัตกรรมเนี่ยเพื่อมาส่งเสริม หรือพัฒนาสินค้าและบริการเหล่านี้เราได้มีโครงการอย่างเช่นของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ย ก็มีโครงการที่จะนำงานวิจัยและงานพวกพัฒนาเนี่ยมาพัฒนาเพื่อให้เกิดนวัตกรรมทางด้านสินค้าและบริการเนี่ยแก่ผู้ประกอบการ
ไทย พี บี เอส มองว่าจริงๆแล้วเรื่องการวิจัยเนี่ยเป็นเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนนะครับดังนั้นเจตนารมณ์ที่เราอยากจะเป็นก็คือเราเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่สามารถทำโดยภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่งได้ครับสื่อสาธารณะ มีบทบาทสำคัญนะครับในการช่วยทำให้เรื่องนี้สามารถถูกเข้าใจในวงกว้างของทุกภาคส่วนในสังคมได้นะครับแล้วก็จะนำไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้อย่างแท้จริงในอนาคต
การนำประเทศไปสู่เศรษฐกิจที่ทันสมัย จำเป็นจะต้องใช้องค์ความรู้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ซึ่งทั้งหมดนี้รวมเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญา โดยต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการบูรณาการการทำงานร่วมกัน
Journey to Impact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 
ร่วมสร้างเศรษฐกิจไทย
ด้วยงานวิจัยและ
นวัตกรรม